เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับความงดงามของเหล่าสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ใต้ท้องทะเลผ่านอุโมงค์ที่สวยงามและยิ่งใหญ่มากๆครับไม่น่าเชื่อเลยนะฮะว่าจะอยู่ที่นี่ครับซูอควาเรียมเชียงใหม่ครับต้องขอบคุณเป็นอย่างมากครับและจากเมื่อเทปที่แล้วนะฮะคุณผู้ชมจำข้อมูลได้ไหมฮะที่ผมได้พูดถึงข้อมูลเรื่องของผู้ผลิตและผู้บริโภคครับของ Primary GMP ครับกับการเลือกซื้อของฝาก ครั้งนี้ฮะคุณผู้ชมที่เป็นผู้บริโภคและผู้ผลิตผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปในภาชนะพร้อมจำหน่ายในชุมชนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตจากกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนนะครับหรือผลิตภัณฑ์โอท็อปพลาดไม่ได้เลยนะฮะช่วงนี้น้องผมรออยู่แล้วครับน้องเอฟครับตามไปเลยครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมกลับมาพบเจอนะครับกับเภสัชกรหญิงศรีนวลกรกฎชกรรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่เราจะมาติดตามนะครับข้อมูลเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับของ Primary GMP กันครับสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ท่านรองครับครั้งที่แล้วเราได้ให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับ Primary GMP ไปแล้วนะครับแต่ว่า
ค่ะมาตรฐานขั้นต้น
ใช่ครับผมมีคุณผู้ชมหลายๆท่านถามมาว่าทำไมอย.เนี่ยถึงได้สนับสนุนให้กับผู้ประกอบการได้มาตรฐาน Primary GMP ครับ
ค่ะ โดยบทบาทแล้วก็ภารกิจของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะดูแลสุขภาพของคนไทยตรงนั้นเรามุ่งเน้นว่าสุขภาพต้องดี
ครับ มาเป็นที่หนึ่งนะครับครับผม
ที่ ต้องมาเป็นที่หนึ่งก่อนเรื่องของสุขภาพ
ครับ
จะได้ลดภาระเรื่องของการรักษาด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของสุขภาพเนี่ยมาจากอะไร มาจากอาหารก่อนใช่ไหมคะ
ครับ
วิสาหกิจชุมชน หรือผลิตภัณฑ์สุขภาพชุมชนก็คือ OTOP เนี่ยนะคะเราจึงหันกลับไปหาตรงนั้นว่าเราต้องมุ่งพัฒนาเข้าสินค้าพวกนี้ให้เข้าสู่ในระดับสากล
ครับ ครับ
และอีกไม่กี่ปี ปี 58 ใช่ไหมคะ
ครับ
2015 ที่เราพูดกันอยู่บ่อยๆว่า AEC จะเข้ามา
ครับ
ตรงนี้เป็นการเตรียมตัวรับ AEC ของสินค้าไทยด้วยค่ะ
ครับผม ในส่วนของการดำเนินงานเป็นไปขนาดไหนแล้วครับ
ในส่วนการดำเนินงานเนี่ยเราทำประกาศที่เป็นข้อกฎหมายบังคับไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องถัดไปก็คือเรื่องของผู้ประกอบการจะต้องมาขออนุญาตเรื่องของสถานที่ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเป็นทางเลือกว่าจะขอเลขอย.หรือไม่ก็ได้
ครับ
แต่สำหรับผู้ประกอบการที่ขอเรื่องสถานที่เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้เปรียบขอเลขอย.ได้ทันที
ครับ
แต่ถ้าใครอยากได้เลขอย.แล้วยังไม่ทำเรื่องมาตรฐานเบื้องต้นเนี่ยก็ยังขอเลขอย.ไม่ได้
ครับผมครับท่านรองครับสำหรับการผลิตอาหารแปรรูปที่บรรจุในภาชนะพร้อมจำหน่ายขออย.ยากไหมครับ
ค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
ครับ
เดินเข้ามาที่อย.หรือไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็ได้นะคะ
ครับผมครับ
ในช่วงนี้เนี่ยสามารถที่จะหาข้อมูลในเว็บไซต์ก่อนก็ยังได้เลยนะคะ
ครับผม
ทีนี้ในการเตรียมการเนี่ยก็คงจะมีเรื่องของสถานที่ผลิต
ครับ
ว่าจะต้องมีการแบ่งห้องอย่างไร มีการเตรียมทางประตูเปิดเข้าทางไหน หน้าต่างเป็นยังไง
ครับ ครับ
หลังจากนั้นนะคะก็เป็นเรื่องของกระบวนการเครื่องไม้เครื่องมือในการผลิตนะคะ
ครับ
ตรงนี้จะต้องเป็นเครื่องมือที่ไม่ปล่อยสารพิษที่ปนเปื้อนเข้ามาในอาหารได้แล้วเหมาะสมกับกระบวนการผลิต
ครับ
ถัดจากเรื่องเครื่องมือแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่เรื่องกระบวนการผลิต
ครับ
ว่ากระบวนการผลิตต้องถูกสุขลักษณะและเรื่องของการใช้สารเคมีต่างๆต้องอยู่ในเกณฑ์ประกาศของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ ครับ
ไปอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสุขาภิบาล
ครับ
การสุขาภิบาลเนี่ยสถานที่ต้องสะอาดที่เก็บขยะจะต้องแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนท้ายเลยคืออะไร
ครับผม
คนงานที่อยู่ในกระบวนการผลิตหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตต้องมีสุขอนามัยที่ดีเช่น
ครับ ครับผม
เล็บ
เล็บ
ต้องตัดเล็บต้องมีการล้างมือใช่ค่ะ
ครับ ต้องเก็บผมให้เรียบร้อยอะไรครับผมแบบนี้นะครับผมคงจะกล่าวได้ว่าสำหรับ Primary GMP เนี่ยนะครับคือการเพิ่มมูลค่ากับสินค้าในการก้าวไปสู่ความเป็นสากลมากยิ่งขึ้นสำหรับการเพิ่มมูลค่าในครั้งนี้เพิ่มมูลค่ายังไงบ้างครับ
เบื้องต้นเลยคนที่ซื้อของเขาเนี่ยจะมั่นใจ
ครับ
ว่าของอันนี้มีคุณภาพตัวผู้ขายเองก็มั่นใจ
ครับ
ยอดขายก็ย่อมจะเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะทีนี้ในลำดับถัดไปก็คือเรื่องของการขอเลขอย.
ครับ
อย่างที่เรียนว่าถึงแม้จะไม่บังคับแต่ใครๆก็อยากได้เลขอย.เพราะว่าเลขนี้เป็นหลักประกันเบื้องต้นถ้าเขาผ่านเกณฑ์ Primary GMP เขาขอเลขอย.ได้ทันที
ครับ ผมในส่วนของการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับตอนนี้ทางอย.เนี่ยมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
ในเรื่องของ AEC เนี่ยเราเตรียมความพร้อมหลายด้านในภาพรวมๆนะคะเรามีการเตรียมทั้งเรื่องของกฎหมายทั้งเรื่องของตัวผู้ผลิตเองผู้ประกอบการว่าเราจะ
ครับผมครับ
อัปเกรดหรือว่ายกระดับผู้ผลิตให้สอดคล้องกับสากลอย่างไรบ้างแล้วก็มีการให้ความรู้กับประชาชนด้วยทีนี้ถ้าเราย้อนมาถึงเรื่องของ
ครับ
OTOP ว่าเราเตรียมการอย่างไรสำหรับสินค้า OTOP ในการที่เราจะอัปเกรดเขาขึ้นมาแข่งกับต่างประเทศได้เนี่ยในส่วนนี้เราจะมีการเตรียมตั้งแต่เรื่องของทีมเจ้าหน้าที่เราเอง
ครับ
นะคะ ทีมเจ้าหน้าที่เราจะมีการเตรียมความพร้อม1ทีม1อำเภอ
ครับ
ไม่ใช่เป็น1จังหวัดแล้วนะคะเป็น1ทีม1อำเภอพร้อมที่จะให้บริการผู้ประกอบการได้ทีนี้ถ้าเราให้คำแนะนำไปแล้วเนี่ยผู้ประกอบการอาจจะนึกไม่ออกเอ๊ะที่คุณพูดอะว่ากระบวนการผลิตจะต้องใช้ถังสแตนเลสนั้นเป็นยังไง
ครับ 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 อาจจะไม่เห็นภาพไม่เข้าใจตรงกันครับผม
นึกไม่ออกใช่ค่ะ พูดแล้วไม่เห็นภาพนึกไม่ออกเราจะมีการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ขึ้นมา4 ภาคเลย
ครับ อ๋อครับผม ครับ
ไม่ต้องเดินทางไกลอยู่ในภาคไหนก็ไปใช้ศูนย์เรียนรู้ที่นั่นได้เลยค่ะ
ครับผม ครับผม คุณผู้ชมครับเราได้ฟังเสียงจากท่านรองไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของผู้ประกอบการกันบ้างดีกว่าครับว่าเขามีความสุขขนาดไหนกับสิ่งดีๆสิ่งนี้ครับ
คุณเก๋ขนมหวานนี้เริ่มจากวุ้นนะคะ เดิมทีของเราจะทำเป็นวุ้นหลากหลายชนิดนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์วุ้นคุณเก๋มาก่อนนะคะ ด้วยความที่ว่าเราเริ่มจากปี 40 ใช่ไหมคะ แล้วก็เริ่มมีผู้ช่วย มาเรื่อยๆอะค่ะเราก็เลยจะต้องแบบสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผลิตภัณฑ์เดิมทีเดียวลูกค้าก็จะรู้จักกันดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากแต่ว่าพอเราจะต้องโตไปขายที่ต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่รู้ว่าสถานที่ผลิตเราเป็นยังไงเราเลยจำเป็นต้องทำสถานที่ผลิตเนี่ยให้ได้มาตรฐานเพื่อขอเลขสถานที่ผลิตหรือว่าอย.นั่นเองอะค่ะเพื่อที่จะให้ทางลูกค้าเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นที่จะสามารถซื้อสินค้าของเราได้อย่างปลอดภัยตอนแรกก็คิดว่าจะยุ่งยากนะคะแต่ว่าเราก็เข้าไปที่ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำคือเริ่มต้นเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็เข้าไปก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำตั้งแต่เบื้องต้นนะคะตรงนี้เราก็จะพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆคือตอนนี้เราก็จาก primary GMP ตอนนี้เราก็ได้ขอ GMP สากลแล้วอยากจะฝากให้ทางผู้ประกอบการเนี่ยอย่าเพิ่งท้อใจก็คือ พัฒนาผลิตภัณฑ์ของท่านด้วยความตั้งใจอะไรเงี้ยสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานตั้งแต่ในเรื่องของสถานที่ผลิตจนกระทั่งถึงพนักงานที่มาช่วยท่านทำนะคะเพื่อจะให้สินค้าได้มาตรฐานตรงนี้ก็จะทำให้ผู้บริโภคมั่นใจในตัวสินค้ามากขึ้นนะคะก็น่าจะเป็นบันไดที่จะทำให้ผลิตภัณฑ์เนี้ยก้าวต่อไป ได้ดีมากขึ้นนะคะ
สำหรับมาตรฐานหลังจากทำแล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือการรักษาเอาไว้ให้ยั่งยืนที่สุดนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
ปิดท้ายนะครับอยากให้ท่านรองเนี่ยฝากถึงผู้ประกอบการนะครับว่าการที่จะรักษามาตรฐานให้อยู่คู่ตลอดไปนะครับ
คงมาตรฐานเบื้องต้นนั้นไว้
ครับ
เคยได้รับวันแรกอย่างไรให้คงความดีไว้อย่างนั้น
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ทิ้ง เราไม่ใช่ว่าพอรับมาแล้วเราทิ้งไปเลยไม่ใช่นะคะ เมื่อเรารับเข้ามาเป็นสมาชิกของอย.แล้วเราจะมีการตรวจสอบมีการเฝ้าระวัง
ครับ
ทุกปีอย่างน้อย1ครั้งเราจะต้องออกไปเยี่ยม
ครับ สิ่งที่ท่านรองบอกเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมที่เป็นผู้บริโภคดูอยู่สบายใจได้นะครับว่าอย่างน้อยอย.เนี่ย มีหลักมีเกณฑ์ในการตรวจสอบแต่ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยคุณผู้ชมคงจะอยากเป็นหูเป็นตาหากพบเจอข้อสงสัยแจ้งได้ที่ไหนยังไงครับ
ค่ะตรงนั้นเป็นสิ่งที่อยากได้เลยนะคะไม่เฉพาะว่าตัวเองประสบเองแต่ถ้าไปเห็นที่ไหนเดินผ่านตรงไหนเอ๊ะทำไมมีเสียงต่อเครื่องจักรอยู่มีการขนของอยู่
ครับผมครับ ครับ อืม
ทันทีเลยใช้มือถือก็ได้ใช้โทรศัพท์พื้นฐานก็ได้นะคะใช้สายด่วนอย.
ครับ
1556ค่ะตอนนี้เป็นรับสายสดมีเจ้าหน้าที่รับสายแล้วจะสอบถามรายละเอียดเลยแต่ถ้าไม่สะดวกและไม่อยากจะขายเสียง
ครับผม อืม ครับผม ครับ
ก็ใช้ผ่านทางอีเมล address ก็ได้
อ๋อครับผม
หรือว่าถ้าถ่ายรูปแล้วเนี่ยก็ส่งรูปผ่านมาทางไปรษณีย์ตู้ปน1556ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ ผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านรองมากๆครับที่มาแนะนำนะครับเรื่องราวดีๆนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มีมาตรฐานชีวิตที่ดีขึ้นผมเชื่อว่าสุขภาพเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการพัฒนาประเทศชาติครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคงจะได้ทราบข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องและแม่นยำในเรื่องของมาตรฐานการผลิตขั้นต้นหรือ Primary GMP กันแล้วนะครับ ถ้าผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปท่านใดสงสัยครับ สอบถามได้ที่สาธารณสุขจังหวัดใกล้บ้านครับ หรือที่คลินิก Primary GMP ครับ 025907322 และที่ลืมไม่ได้เลยนะฮะ ถ้าให้มั่นใจก่อนซื้อของฝากครับ คุณผู้ชมต้องดูที่ฉลากบรรจุภัณฑ์นะครับ นี่มองหาเลขอย. 13 หลักครับ หรือว่าเราเรียกกันว่าเลขสารระบบอาหารครับผม บนฉลากผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปที่จะซื้อนะครับ รวมทั้งดูข้อมูลอื่นๆบนฉลากครับ สถานที่ผลิตวันที่ผลิตหรือวันหมดอายุด้วยนะครับ